แอดไน ขอ แจม แอดไนขอแจม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคนฟัง At Night นะคะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีคนฟังผ่าน
ค่ะ
เอฟ บี ด้วย
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมเข้าสู่
ค่ะ
วันนี้
ช่วงนี้กับขอแจม
วันนี้โอ้โหแบบว่าเรา
ครับ
set up ดูหน้าตาของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ
สวยกันนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ริมขวามือของคุณอามี่จะดูแบบว่า
ค่ะ
สวยมากเลยครับ
ดูสวย
เซ็กซี่
เด้งครับเด้ง
มาก
ค้นหา
คน
ต้องบอกว่าเป๊ะนี
เป๊ะ
แบบว่าทุกทุกซีนนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้อยที่คอเธอ
่ ที่มี
อืมครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นหน้าของเธอนะคะ
ครับ
ค่ะ
สู้พวกเราสามคนใช่ไหมเราสามคนนี่น่าจะค่อนข้างคล้ำๆเล็กน้อยเพราะเมื่อ่เช้าเราไป
ใช
ไป activity มา
ตรากตรำกันมา
พอดีเมื่อเช้าดิฉัน
อ่า
in love นิดหน่อย
เมื่อเช้าหน้ายังซีดอยู่เลยนะคะ
ครับ
จริงเหรอคะ
นี่ขาวโบ๊ะ
แต่ช่วงลูกทุ่งลูกทุ่งนิด
พอลูก
เพราะว่าเด็กที่กระสุนใช่ไหมคะ
ยาก ใช่ด้วยค่ะ
แล้วก็
แต่อีกอย่างแล้วคะ
วันนี้ วันนี้มีหนึ่งสายนะคะ
ก็อะไรคะ ค่ะ
บอกว่าขอเพลงอะไรแล้วนะคุณพินิจ
เพลงของจินตลา
จะทราบไหมครับคุณ จะทราบไหมครับ
เขามี something
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
จากสะเดา
wrong
มี something wrong
ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เพราะชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้
อ๋อ ไม่ใช่ให้คนที่บ้านคุณโทรมาไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไปบีบคอ
ประมาณนั้นอ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับช่วงนี้พิเศษกับขอแจมมีสมาชิกเข้ามาเพิ่มหนึ่งคน
โอเค ค่ะ
ใช
คือสมาชิก่เก่านั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่สมาชิกเพิ่มเข้ามาเ
ครับผม
อืม
ป็นสมาชิกเดิมที่เคยอยู่แล้วก็
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
วันนี้ comeback กลับมาเป็นตอนแรก
เป็นห้าคนครบทีมเลย
ใช่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
ค่ะ อ่ะ
ใครอ่ะ
ก็คือคุณพงศ์วีระนั่นเองนะครับ
ต้องให้ขายมือ
นึกว่าจะไม่ส่งมาซะแล้ว
ครับ
ต้องให้
อ๋อ
หน้าหน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวจะมาแจมกับอาร์มี่บ่อยๆด้วยนะครับนี่
ขายมือ
ใช่
สัญญากันไว้แล้วด้วยช่วงหนึ่ง
อืม
ถามเขาก่อนดีว่าเขาอยากไปหรือเปล่า
ครับผมถาม เขาเจตนาอยากจะมานะครับ
ถามก่อนก็ดีนะครับ
ตอนแรกก็บอกวันตอนแรกก็บอกสามวันเดี๋ยวสองวันนะ
อ่า
หรืออาทิตย์ละครั้งนี่นะครับผมจะมา
ไม่แล้วมามาอยู่แค่หน้าค่ายนะ
ครับ
อยู่อยู่ข้างนอก
นะใช่
นอก
ครับผม
มี business
เข้าไม่ได้สถานีอีกทีหนึ่ง
เข้าไม่ได้
มี business อยู่ด้านนอก
ยุ่งตลอดเป็นคนที่แบบยุ่งอยู่ตลอดเวลาไง
ครับ
หายมาทุกวันยันเรือ
วันนี้
ใช
รบ่
ครับ
เมา
วันนี้ At Night คืนนี้คนฟังจะมี
ค่ะ
ครับ
สาระได้สาระอะไรจากพวกเราทั้งห้าคนไหมคะ
จะมีไหมครับสาระ
สาระ
มีแน่นอน
อ๋อมีนะครับ
นี่อ่ะโอเค
อ่ะอ่ะเริ่ม
ครับ
สาระอ่ะเริ่มต้นก่อน
ก่อน
ให้คุณสุนทรดีก่อน
เลยเอาสิเอาเป็นว่าเอาเสื้อเลยนะคะ
อ่าค่ะเดี๋ยวก่อนสิคะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ที่มาที่ไปของกิจกรรม
กิจกรรมที่มาที่มาที่ไปก่อนว่าอะไรยังไง
กิจกรรมถ้าเกิดว่าคนฟัง At Night ที่ดูพวกเราทาง Facebook ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถอยหลังไปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเป็น wall photo ของเรา
ใช่
อืม
ใช่ไหมคะก็คือ
ครับผม
Indie ทีมของพวกเรานะคะแชร์หัวใจเดียวกันครั้ง
แชร์หัวใจเดียวกัน
ครั้งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งซึ่งการแชร์เนี่ยหมายถึงว่าเอาสิ่งที่แต่ละคนมี อย่างนี้ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
ใช่
ของเพื่อนของคนนู้นคนนี้ที่เรารู้จัก แล้วก็เอามาแชร์
ครับผม
แล้วก็สิ่งที่มาแชร์เนี่ยมันก็จะถูกแปลสภาพจากเสื้อตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของศิลปินที่
ครับ
ใหม่อยู่เลย
อ่าเป็นเสื้อที่ถูกน้ำท่วมที่ออฟฟิศเรา
อืม
เราก็ต้องออกมาตรง
ไปบอกทำไม
จะบอกเขาทำไมนะ
แต่ไม่ได้เปื้อนนะ
แต่ว่าไม่
ยังไม่ได้ใส่เลยนะยังไม่ได้ใส่อ่า
ไม่ได้ใส่เป็นเสื้อใหม่ที่
เราซักอย่างดี
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่คุณหนุ่ยนันทการเนี่ยมาเล่นคอนเสิร์ตให้พวกเราชาวหาดใหญ่ได้ชมกันในงาน
อืม
Love and Share Night Party เนี่ยบังเอิญเนี่ยเราก็มีรู้สึกว่าเสื้อสวย
ครับ
แล้วอินดี้ทีมก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเหมือนกันก็ใส่กันทั้ง
ค่ะ พรีเซนเตอร์
ห้าคน ใช่ไหมคะเป็นพรีเซนเตอร์ Love ด้วยใช่ไหมคะ
เขินมากเลยพรี
ครับ
ใช่ไหมคะปรากฏว่ามันก็ยังเหลือหลงเหลืออยู่
เซนเตอร์
และบังเอิญเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่ถูกน้ำท่วม
ค่ะ
ครับ
อืม
คุณวรพรเธอก็แบบว่าเสียดายแสนเสียดายเธอก็บรรจงซัก
ค่ะ ซักด้วยน้ำตาเลย
ดีไซน์ก็เก๋ไก๋นะครับ แล้วก็เข้ากับ
อืม
Love and Share ของเราด้วยหันด้านหลังนะครับ
ใช่
ด้านหน้าจะเป็น Love นะครับ ด้านหลังก็เป็น Return นะ
รีเทิร์น
น่
ค่ะ
ก็เข้ากันอยู่นะครับ
า
อ่า
ก็ได้อยู่
ข้างล่างก็จะเขียนว่าหนุ่ยนันทการ
ทางร้านก็เป็นหนุ่ยนันทการ
ครับผม
ตัวนี้นะคะที่เราทราบที่เราอยากจะเอามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของในงานแชร์หัวใจเดียวกันเนี่ยเรามองว่าใครที่รักคุณหนุ่ย
อืม
นันท
ใช่
ใช่
การอยากจะได้เสื้อนี้เพราะว่าไม่ได้มีจำหน่ายทั่วไป
ใช่แล้วครับ
ใช่
เราก็เลยอ่ะนะนิดนึง
เป็น limited edition ด้วย
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ดีก็ไม่รู้เพราะว่างานนี้ใช่ค่ะ everything no price ไม่มีการตั้งราคาใดๆทั้งสิ้นนะคะทุก
ครับ ลองไปตั้งราคา ใช่เราไม่มีการใช่แล้ว
ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของทุกคนเพราะว่ารายได้เราก็จะให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อย่าง แต่ละคนแต่ก็ต้อง ใช่ ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากของพวกเรากันเองแล้วนะคะก็ยังจะมีของเพื่อนฝูง
ค่ะ
ใช่
ที่อยู่ข้างๆของคุณพงษ์พีระเป็นอะไรคะ
เป็นแก้วมัดครับผม
ไม่ ผิด
อ่า อะไรนะครับไม่ใช่ลูกนี้นะฮะอืม
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ใบนี้
อ๋อไม่ใช่ใบนี้ เป็นแก้วนะครับ แก้วมัดอืม ดีไซน์เก๋ๆมาก สวย นี่คือของใหม่นะครับ ไม่ใช่ของมือสองผมบอกก่อนนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ยอมชอบ
นี่ไม่ใช่ของ
อันนี้มีคนแถวนี้จองไปแล้ว
มือสอง นะครับ
อ่าอันนี้อันนี้
ไม่ไม่มีราคาเหมือนกันใช่ไหม
ไม่มี
ขอบอก
ไม่มี
ตั้งราคา
ราคา
ราคา
ขอบอกว่ายังใหม่อยู่
ทุกอย่าง
ไม่ได้ใช้
ค่ะยังไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้นะครับ
ได้รับการสนับสนุนจาก
จากเพื่อนดิฉันเองเพื่อนสาวคนสวยแสนดี
อ่า
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะให้เห็น
ไม่ประสงค์ออกนาม
ให้เห็นรูปของเธอเพราะว่าเมื่อเช้านี้เราก็ไปไปรับบริจาคจากเธอมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็
ใช่
ค่ะ
อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นรูปของเธอด้วยว่าเธอให้ให้ด้วยความรู้สึกที่แบบ
อือฮึ
ให้ด้วยความตั้งใจเหมือนเราก็คือ
ตั้งใจจริง
หัวใจเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
อยากจะมาร่วมแชร์
ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะแค่แก้วมาร์คที่เราเห็นเมื่อสักครู่ที่คุณอ่านี่ไงคะเพื่อนสาวของ
ๆ
ครับ
ดิฉันคนสวย
อืม
อืม
คุณสุภาวดี
สวยเท่ด้วยนะครับ
เธอด้วยนะคะจากประชาสัมพันธ์โรงแรมเจบีที่เมื่อเช้าเราแวะไปรับนะคะนอกจากจะมีแก้วมาร์คที่คุณพงษ์พิระบอกแล้วนี่
อืม
ก็ยังมีเสื
มีเสื้อเชิ้ต้
เสื้อ
อ
ของเธอ
นะครับ
นะคะของเธอด้วย
ยังบอกว่ามีอีกเยอะด้วย
ชอบชอบมากเลยนะคุณอันนี้
ชอบมาก
นี่เป็นแค่
บอกว่าชอบมาก
แค่เป็นน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับยังมีอีกเยอะมากกว่านี้
น้ำจิ้มแล้วนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เธอ
นะครับ
โอ้สวยมากตัวนี้
ฝากมาตัวนี้ก็สวยนะคะ
อืมตอนนี้ก็สวย
ตัวนี้เข้ากับบุคลิกของหญิงสาวคุณนะคะคุณ
ครับ
อันนี้ยังอยู่ในถุงเลยนะคะใหม่
อามี่ ยังอยู่ในถุง
อันนี้คือใหม่
ครับ
ใหม่มีกลิ่นใหม่อยู่เลยอะคุณ
ของใหม่หมดเลย
โชว์ให้กล้องดูได้ครับ
ครับ
ใช่ค่ะนะคะเนี่ยค่ะนี่นะคะตัวนี้ของของคุณสุภาวดีนะคะเป็นเรื่องสัมพันธ์คนสวยของโรงแรม
อืมสวยเลย
เจบี
พีอาร์
พี อาร์ คนเก่ง
โรงแรมเจ ดี
เพื่อนสนิทดิฉันเองนะคะเธอก็ฝากมาทำบุญกับเราด้วย
ค่ะจริงๆแล้วมี
ครับ
อ่ะ
เสื้อตัวเก่งแดงแรงฤทธิ์มาก
นั่นค่ะอยู่ตรงนั้นนะคะ
นั่นค่ะคุณปอไปหยิบมาเลยค่ะ
ไปอยู่มาเลยค่ะค่ะนะคะ
ๆแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อาจจะอยู่นอกกล้อง
อันนี้ฉันเองก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
คุณคะระวัง headphone คุณนะคะ สามารถนะคะสามารถ
สามารถค่ะสามารถค่ะ
เธอบอกว่าเสื้อตัว่นี้เป็นผ้าไหมใช่ไหมคะ
นี
ถ้าเป็นไปได้จะใส่เลย
เป็นผ้าไหมแบบโอ้โหดู
นี
อื่
ดีมากอ่ะให้คุณน้ำมี่ถือคุณน้ำมี่ถือหน่อยนึง
มลอยมาแล้ว
อื
อืมดูสิคะระบงระบายโอ้
ม
ใหม่อืม
โหใหม่มาก ขออนุญาตดมนิดนึงโอเคเลยกลิ่นมันก็ยังโอเคใหม่สวยงามมาก
อืม สวยเลยเชียวจริง
นี่คือของคุณสุภาวดีเจบีที่ฝากมา
ค่ะ
ครับ
ทำบุญค่ะ
ค่ะเมื่อเมื่อวันเมื่อวันก่อนเราโพสต์ในส่วนของคุณสุภาวดีไปแล้ววันนี้โชว์โชว์สดๆได้ไหมคะคุณสุภาวดี
อ่าต่อไป ได้ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
บ้าง
เป็นรูปที่เราไป
มีครับมี
หมายถึงเสื้อผ้าของคุณสุภาวด
สุภาวดีไหนคะ
ี สุภาวดีนี้นะคะ
อ๋อ
สุภาวดีโดยส่วนตัวเนี่ย
ของดิฉันเองใช่ไหมคะ
ใช
มีครับ
ได้ค่ะดิฉันก็ก็ลงเฟซบุ๊ก
่
นี่ครับก็คือก็คือภาพอยู่ตามที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ
ไปแล้วบางส่วน ตามที่เห็นนะคะ ที่ลงไปแล้วบางส่วน
นี่คือโชว์มาแล้วตอนนี้นะครับ
มีลายอะไรนะมี
ลายเสือ
มี
ลายลายเสือ
สีส้มแป๊ดๆก็มี
อ่าลายเสือสีส้มลาย
ลายเสือสาว
ครับผม
มีฮุกใช่ไหมคะ
มีฮูด
ใช่ใช่มี
อ่า
ฮูดมีฮูดด้วย
ฮุกด้วย
นะคะดิฉันชอบมากเลยแต่
ครับ
ลายดอกไม้ก็มี
ว่า
ลายดอกไม้ก็ม
นะครับ
ไม่ไม่
ี
ครับ
น่าจะเป็นไปได้ว่าผู้หญิงอย่างนี้ฉันจะมีเป็นมีเสื้อใส่ลายดอกไม้นี่คุณ
นี่ ครับ
กางเกง
เป็นกางเกง come from Singapore
นี่
อืม
อืม
about ten ten years old
อื
สิบปีอัพ
ม
สิบปี
yes ประมาณสิบปีแล้วมั้งคะแบบว่ามันเป็นอะไรที่ชอบมากแล้วมันเป็นแบรนด์ด้วย
ครับ
อืม
จำได้ว่าตอนที่ไปซื้อที่สิงคโปร์เนี่ยมันประมาณตัวละพันกว่าบาท
อื
อืม
อืม
เมื่อสักสิบปีที่แล้ว
ม
แล้วก็
ปีที่แล้วนะครับ
มันเป็นอะไรที่ชอบมากๆ มันเป็นสีที่ถูกโฉลกกับตัวเองแล้วชอบใส่
อืม
แต่บังเอิญแบบ มีความรู้สึกว่าจะมีบางบางบางคนที่เขาจะชอบสีเดียวกับเราไหม
นี
นี
จริ่งเหร่อบางคนก็คงไม่ชอบมั้งเพราะว่า
ครับผม จะเห็นว่าของแต่ละอย่างนี้ของเรารักแล้วก็ตั้งใจเอามาแชร์
ที่เราชอบเท่านั้น
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่ชอบแล้วเราจะเอามาทำไมล่ะจริงป่ะแล้วก็นี่ก็เป็นกางเกงยีนตัวตัวนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อที่ที่ต่างประเทศเป็นตัวที่ซื้อที่ที่ในเมืองไทย
ใช่ ใช่ ครับ
แต่ดิฉันจะชอบมากเลยตัว
ครับ
อุ้ยสวยมาก
เนี้ย
เดี๋ยวนะคะ เมื่อก่อนนี้ไซส์ขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่ใหญ่หรือเล็กอะคะ
หมายความว่ายังไงครับคุณวินิจใจ
ใหญ่นะ
โชว์หน่อยค่ะโชว์โชว์เนื้อผ้าหน่อยค่ะ
อืม มันเป็นยุคยุคไปครับ
มันมันคุณดูเอวสิเอวดิฉันเล็กนะเมื่อก่อนนะแต่
อืม
แต่ว่าที่ทรง
ว่าเดี๋ยวนี้
อ่า
ทรงมันอาจจะบานๆหน่อยมันจะ
ยังใหม่อยู่เลยนะคะ
มันแบบจะดูแล้วดิฉันจะชอบตรงที่มันจะมีรอยขาดเนี่ยค่ะมันจะแบบคือใส่
น้ำลายไหลเลยนะฮะ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คนฟังแอดไนท์คะตัวนี้นะคะ เพื่อนที่ฉันเห็นเพื่อนเพื่อนที่อยู่ที่กรุงเทพเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เบื่อตัวเนี้ยขอซื้อได้ไหม
อ๋อ
อืมมีคนจองแล้วด้วย
มีคนจองตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้ว
ต้องให้มาซื้อที่งานนี้
ก็เลยบอกเขาบอกว่าตอนนี้ก็ทำงานอยู่กรุงเทพบอกว่าเนี่ยชอบแบรนด์นี้มากเลย มันมันไม่ค่อยเห็นทั่วไป
ครับ
แล้วมันก็เป็นอะไรที่ชอบแล้วก็มันก็นิ่มมากเลย แล้วมันจะจิ๊กโก๋ตรงนี้ค่ะคุณคะ
อ๋อ
นี
นี่คือสุภาวดีที่คนฟังแอดไนท์ฟังนะคะ
่
จะเป็นอย่างนี้ค่ะจะชอบกางเกงแบบนี้
ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์นะครับของยี่ห้อสิบปีสิบปีนะครับรวมเป็นยี่สิบปีนะครับ
สิบปีสิบปีอ่ะ
ปี
สิบปีอ๋อ
อ่า
ปี
นะครับ
S P P Y
กำลังนึกอยู่
ก็เข้าใจว่าสิบปีสิบปีรวมกันเป็นยี่สิบปี
อันนี้มาอวดของตัวเองของคนมี
อันนี้ของตัวเองสองตัว
เออ
มีใครบ้าง
อ่ะ
มีของอาร์
อ่ะ
ของคุณอามี่ของคุณอามี่
มี่ด้วย ดูแต่ละอย่างนะครับอย่าง
ค่ะ
กระเป๋าแกะมาด้วยค่ะ
กระเป๋าที่ที่ยังอยู่ในในซองอยู่ในถุงพลาสติกก็หมายความว่า
ใน ในซองในแพ็ค
อันนี้อยู่นอกซองครับนอกซอง
ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ
เอาไปเอาใบนี้ใบนี้ไม่ใช่นะครับโอ้ยใบนี้สวยมากนะครับแต่ว่า shooting นะครับ
นั่นนะครับ
แต่อะไรคะ
action ด้วย เหมือนน้องสองไม่เกี่ยวนะครับเพลงไม่เกี่ยว
อ่า
นี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเป็นตัวอย่างเฉยๆอย่างเช่นกระเป๋านี่สวยมาก
เป็นตัวอย่าง
กระเป๋านี้เขาให้มา
สวยเป็น
นี่
บางสิ่งบางอย่างก็เป็นของที่ได้จากศิลปินได้จาก
ค่ะ
ครับ
หน่วยงาน
อ่าฮะ
นะคะอื่นๆนะคะ
อันนี้เป็นของที่ไหน
นี่
ที่
ที่
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา
อ๋อที่คุณทีประวัติเขาจะให้เรา
ที่ประวัติ
ใช่
อ่าฮะ
ครับ
ส่วนนี้ก็โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะกระเป๋าผ้าเราไปช่วยงาน
จะเป็นของ ค่ะที่เราไปช่วยงานเขาสวยๆอืม
ค่ะ
นี่ขออนุญาตไม่แกะให้อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้สวย
อืม
ค่ะ
จริงๆนะครับ นี่จาก Honda ด้วย
อืม
ดูแล้วหนักมาก
อันนี้จำได้ว่าตอนที่ไปช่วยงานที่เขาไปจัดแรลลี่ที่
ภูเก็ต
ลังกาวี no
โอ้ลังกาวีเลย
ไกลจัง
yes ไปจัดไปจัดไปจัดแรลลี่ให้กับทาง
ๆดู
Honda อาริยะมอเตอร์ที่ลังกาวี แล้วเขาก็จะให้เป็น souvenir ให้เป็น souvenir มาเนี่ยค่ะเป็น
อ่
ครับ
กระเป๋า ซึ่งก็ไม่กล้าแกะแล้วก็ยังไม่ได้เอามาใช้เลย
า
ครับ
ระวังหายนะคะ
อืม นี่ค่ะ เป็นกระเป๋ายังไงคะคุณคะ
นี่เป็นลักษณะกระเป๋าคือของเก็บ
อ๋อเป็น
นี่
ของ
กระแพ็คใส่ในรถ
ค่ะ
box set
ใช่ป่ะ box set เหรอคะเขาเรียกว่าเป็น
ครับ ผม ครับผม
box set อ๋อเพิ่งจะทราบคำนี้ค่ะ
แพ็ค box set
อ๋อเนี่ยค่ะไว้ใส่ไว้ในเอ๊ะอย่างนี้คุณปลาพี่นิใจก็เพิ่งจะถอยรถใหม่นะ
ครับ
คงไม่มีประโยชน์อะค่ะ
นี
ดูคะ
่
คงไม่มีประโยชน์อะค่ะ
สิคะ นะคะ
ดูสายตาสิคะระวังไว้ให้ดีนะคุณอามี่ดูของพี่ใจบ้างดีกว่า
อ่า
ครับ
นะคะของคุณวิชัยมีอะไรมาอวด
โอ๊ยตายดิ
เดี๋ยวนะ
อะไรเอ่ย
เป็นเสื้อของคุณพินิจใจเองนะฮะโอ
เป็นเสื้อ ไม่ได้บอกว่าเป็นเสื้อของคนด้วยนะเป็นชุดชุดที่ใส่ทับในหรือเปล่า
้ย
อ่าเป็นเป็นชุดตอนที่ว่าพรตอนนั้นกำลังคลานสี่ขาไม่ใช่
นี่
เมาไป
นอกจากว่าจะมีของที่ให้บุคคลเป็นคน
ค่ะ
อืม
ใส่ใช้
อืม
นะคะ
ครับ
ยังมีของน้องหมาตัวน้อยๆด้วย
อืมของน้องหมาก็มี
เป็นน้องชายสุดที่รักของสุภาวดีนั่นเอง
อันนี้ก็ได้มาจากคุณสุภาวดี
ถ้าของตัวเองไม่มี
ที่เลือกมาให้ดูนี้ก็คือตัว
นี่คือชุดน้องหมา
ใช่ค่ะชุดของหมาน้อยชุดของหมาน้อย
สวยๆก็สามารถซื้อได้
นี่
นะคะนี่ค่ะ
สีฟ้าน่ารัก
สีฟ้ากับจะมีกับมีกระโปรงกระเป๋านะคะโอเค
นี่สีส้ม
เห็นไหม
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
นี่
มีอีกไหมคะ
อ่า
นอกจากกระเป๋าเสื้อผ้ากางเกงละ
ชุดน้องหมาแล้ว
ต้องมีเครื่องประดับด้วย
มีเครื่องประดับ
เออ เนี่ยค่ะที่อยู่ในคอคุณวราพรเลย
อืม
อย่าไปบอกกันสิคะ
พีชพีชกรุณาโชว์ให้เห็นนิดนึงว่ามันเข้ากับเสื้อตัวนี้
นี่คุณวรา
ตัวนี้ก็ร่วม
มาก
พรบอกสมทบทุนก่อนโชว์โชว์
ทำบุญนะ สร้อยนี้ก็ร่วมทำบุญเหมือนกัน
นี่เลยค่ะ เป็นพวงพวงนะคะ
โดยเฉพาะไอ้ที่ที่คุณชอบกันนี้ฉันเห็นคุณกระซิบกัน
เอาใส่ที่มือสิคะแล้วก็ประมูล
โอ้โห เนี่ยค่ะคุณคะ
นี่ค่ะ
หัวใจดวงนี้ของสุภาวดีนี่นะคะแบบเป็นอะไรที่แบบห่วงมากเลยนะคะขอบอกเพราะว่า
ไหนคะไหนคะ
เนี่ยค่ะเส้นนี้ค่ะเป็นเป็นหัวใจไง
อ้าว
อื
คือคือเรามาแชร์หัวใจเดียวกันใช่ไหม
ม นี
แล้วเนี่ยเห็นไห่มมันก็จะเป็นเส้นที่แบบว่ามันมีมันมีกุญแจไขด้วยคุณเห็นป่ะ
สวย ใช่
อ๋อ
เพราะว่าคือคือบอกให้รู้ไปเลยว่าตอนนี้หัวใจปิดสนิท
อืม
ก็รอให้คนมาไขแต่ก็ไม่รู้ใครจะมาไขใช่ไหมถูกไหมเพราะมันก็แบบนะมันก็เลยอยู่
อ่าเดี๋ยวนะคะ มัน รูมันตันหรือเปล่าคะ มันคงจะไม่มีใครมาไขได้แน่นอน
นี่พยายามไขอยู่พยายามไขอยู่ไขมาหลายปีแล้ว
รู รูมันยังมีอยู่ใช่ไหมคะโอเคงั้นยังมีโอกาสอยู่ค่ะ
คุณวราพรไขมาหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ไขมาหลายปีแล้ว
เออ
เนี่ยค่ะเขามีแบบให้ดิฉันทำอะไร
ไม่ได้ที
มาเป็นเซต
อย่างเงี้ย
อามี่อามี่นึกออกหลายเพลงเลยนะ
มาเป็น เพลงอะไรคะ
เก็บใจใส่กุญแจหรือว่าจะเป็นกุญแจของปามี่หลายเพลงเลยที่พูดกันมาไม่รู้จะมีเวลาเปิดหรือเปล่าด้วย
อ๋ อ อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
ใช่ หลายหลายเพลงเลย
เออ เข็มขัดอันนี้
ขอขอร้องค่ะอย่าอย่าร้องค่ะถ้าถ้าถ้ามีซีดีอย่าร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเสีย
เดี๋ยวเขารู้ว่าซื้อแผ่นซื้อแผ่นเถื่อนมาฟัง
อ๋อ วันนั้นเราจะไปร้องเพลงด้วย
นี
อ๋อจริงเหรอคะ
่กิจกรรมห้อง
อย่าลืมนะคะ
นี่คุณปลาบอก
ร้องแบบร้องแบบว่า
แบบว่า
แบบไหนครับ
แบบไหนคะ
ร้องแบบสบายสบาย
อ๋อคิดอยู่นานนะ
สบายไง เข้าหูใครก็เข้าไม่เข้าหูใครก็ไม่เป็นไรคือว่า
ก็พยายามพยายามทำให้ทำให้สนุกที่สุด
คือว่า
ใช่
ไม่ต้องฟังมันก็ได้
ดูของอย่างเดียว
ดูของอย่างเดียวก็ได้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ารำคาญเขียนโน้ตมานิดนึงเดี๋ยวจะเบาให้แต่ว่าไม่หยุดร้อง
อ่า
ไม่ แค่เบาอย่างเดียว
เดี๋ยวจะเบาให้โอเค
แค่บอกอย่างเดียวอ่าฮะ
เซ็ตเซ็ตไว้หลายเพลงอยู่
ใช้ไปหลายเพลง
ใช้ได้หลายเพลง
อันนี้
อยู่
ค่ะ
มีของดิฉันมีของดิฉัน
อ๋อ
อ่า
ชุดนี้นะคะ
เป็นชุดที่แบบว่าเห็นแล้ว
นี่คุณพงษ์พีระบอกขอเลยนะ
ออกงานได้
อย่าไปให้หญิงสาวที่บ้านเธอ
ไม่จะใส่เอง
ไม่ใช่
นี่นะคะ
จะเปลี่ยนเพศ
อ๋อ
นี่ด้านหน้านี่ด้านหลัง
ทรงอะไรครับทรงราตรีเลยครับชุดอะไรครับ
เป็นชุดราตรีค่ะ
อันนี้คือด้านหน้าราตรีนะ
ราตรีใช่ไหมครับ
เป็นชุดออกงานเป็นชุดออกงานเป็นชุดออกงาน
คะชุดออกงาน เป็นชุดออกงานนะคะ
สวยมากเลย
เนื้อนุ่มมากเลย
งดงามมาก
เนาะผ้าดีค่ะ
เนื้อนิ่มมากผ้าเนื้อนิ่มมากเลยอ่ะแบบใส่แล้วแบบจะทำให้ทุกผู้หญิงเป็นผู้หญิงสวย
ใช่แล้วสวยงาม
ค่ะมีมีองค์มีเอไหมคะพี่นามี่
ครับ
อืม
นี่นี่นี่บางส่วนเองนะ
ค่ะ
เป็นบาง
เดี๋ยวจะมีมา
มีบางส่วน
นี่บางส่วน
สมทบอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
จากผู้มีจิตศรัทธาอีกซึ่ง
คือหลังกล้องเนี่ยยังมีอีก
ยังมีเป็นกอง
ยังมีกอง
ครับ
กอง
อยู่
อืม
ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสำหรับใครนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่อยากจะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้
ค่ะ
อืม
อยากจะเอาของนะคะที่สามารถแปลงเป็นเงินได้นะคะ
ค่ะ
ครับผม
มาร่วมบริจาคกับเราก็สามารถมาได้ที่บริษัท idradiogroup นะคะ
ค่ะ
ครับ
อยู่หลังโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
เลขที่ ยี่สิบเก้า ถนนวงวานิชนะคะตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ หาไม่ยากนะครับ ใช่ครับหน้าออฟฟิศนะครับจะเห็นรูปของคุณตาพินิจใจและ
และคุณค่ะ
คุณวราพร
แอดไน ขอ แจม แอดไนขอแจม